มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในอำเภอหนองเรือ ในนาม ตัวแทนหัวหน้าส่วนงานของดีหนองเรือ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก รักษาไว้ และส่งเสริมภูมิปัญญาหนองเรือ ที่เป็นมรดกสืบสานกันมาตั้งแต่สมัยบรรพพี่น้องชาวอำเภอหนองเรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบวงสรวงการจัดงานในพื้นที่จาก สิบ ตำบล โดยแบ่งเป็น ห้า ทีม
นายชัยพรอาจมนตรี กำนันตำบล
ปลัดจังหวัดนี่แหละมาเป็นตัวแทนของจังหวัด ครับจากนี้ต้องทำมาเกินสิบปีไปแล้ว อำเภอหนองเรือเนี่ยตั้งมาหกสิบปีพอดีรุ่นเดียว
เซปักตะกร้อเปตอง การแสดงเยาวชนทูบีน้ำเรือ เพื่อแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีตามที่
เชิญครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโป่ง
ตื่นเต้นครับ ขอโอกาสใจ เรามีโอกาสได้แสดงออกถึงความ
ได้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ สมัครสมานใจและยินดี และขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการ
บ่ว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดด้วยใจ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปีหน้าแต่เบิ่งไม่พี่น้อง ขอบคุณครับ ขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่ครับนางรำเราพร้อมแล้วครับจะ พลังต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่ง เพื่องาน ฮีตฮอย
มีอะไร จับ เอา จับ เอา จับดวงใจ สามัคคีสังคมดีมีน้ำใจ มามักพี่น้องนองเรือตะการเครื่องจักสานไม้ไผ่ เป็น แห่งเรือ ใต้กลาง นองเรือรวมใจ ไป ไป จักสานไม้ไผ่เพชรพลอยเทียม